ไอ้ใส่จอนเดียว ไม่ดีเลย
สวัสดีครับผมพ่อกันกับซ่องมะยุรีพานัวกับพี่น้องเอ้ยพนะ นี่นะแกงเห็ด เห็ดเห็ดอีกอย่างนะเห็ดรวมมิตร
อืม มันยกบ่ได้
จาก เจะใช้ยกให้เพื่อนดู นี่จากเจนุช คนงามพนะแห่งบ้านโพธิ์สว่าง
ความยังไม่ได้กินน้ำเราเลย
ป้าดำ
สดบ่ได้มันฮ้อน
แซ่บเป็นตาแซ่บขนาดเด้อขอบคุณอะไรครับผมนี่นะ นี่นะที่ส่งมาให้ลูกให้หลานกินเด้อพูดนะ นี่
สดดู ก็เลยเห็ดไข่
มาแดงน้ำกันพูดนะเห็ดไข่เห็ดเห็ดดิน
เห็ดเพาะ
เห็ดไข่เห็ดดินเห็ดเพาะพูดนะ
เอา ลวกปาก
คักขนาด
เออ
ฤดูกาลนะ
พูดนะ ย่านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้กินเพิ่นส่งมาให้กินพูดนะป้าพูดนะเป็นตาอ่อนซ้อนขนาด
อืมเพาะ
แซ่บขนาดอืม นี่นะ ป้าด เนาะ
เอาอีแล้ว
เห็ดเห็ดที่อย่างนี้เห็ด เห็ดไข่บ่ เห็ดไข่ได้ไง
จะเฮ็ดหยังเฮ็ดดินเฮ็ดดอน
อืมเนี่ย
โอ้
ไปได้ฮอต
บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน
กัดปากมาเอ้ยเจ้ามามากินน้ำกัน มามาพี่น้องแซ่บนัวน้ำกันคือเก่า นี่
ใส่เครื่องเหมือน
เห็ดผึ้งบ่
อืม
เห็ดเพิ่ง
เอ้า
อืมอืม
เห็ดผึ้งเห็ดเพาะเห็ดผึ้ง คนเจ้าโอ้ย แซ่บนัว ไอ้นางกินไหม ไม่กินอิ่มแล้ว
น้ำมวย
อืม ไปได้ ปวดถึงหัวตาอ๋อยับยับ ซิมมึงซิมซิมให้เพื่อนเบิ่งดู ไปได้ แซ่บเนาะ หวาน เฮ็ดใหม่ๆสดๆนี่นะหวานหวานพี่น้องเอ้ยนะ
ยังให้เลย
นี่
เจ้า ไหน
พี่เข้านั่น